สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นปีก้าวสู่ศักราชใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตลอดทั้งเดือนมกราคมมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากกันบ้างค่ะ
วันที่ 1 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณโดมอเนกประสงค์วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 2 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบนโยบาย พร้อมให้คำแนะนำในการปรับปรุงสิ่งแวดล้อม และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสวนพริก ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสวนพริก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 8 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ อุโบสถวัดกษัตราธิราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 9 มกราคม 2567 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้รับผิดชอบงานผู้สูงอายุในระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล จำนวนทั้งสิ้น 70 คนเข้าร่วมประชุม และมีการบูรณาการทำงานระหว่างศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี ศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ห้องประชุมทัศนี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 10 มกราคม 2567 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานประชุมแผนงานสนับสนุนการดำเนินงานการเงินการคลัง หน่วยบริการสุขภาพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีคณะผู้บริหารสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสุพรรณภูมิ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา วันที่ 10 มกราคม 2567 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่โรงพยาบาลบางปะอิน มอบของขวัญให้แก่เด็กผู้มารับบริการในแผนกผู้ป่วยนอก และแผนกผู้ป่วยใน พร้อมกล่าวให้กำลังใจ และอวยพรเนื่องในวันเด็กปี 2568 ณ โรงพยาบาลบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 15 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน NCD Prevention Center พร้อมมอบป้าย NCD Prevention Center แก่สาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ 16 อำเภอ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมอบป้ายศูนย์คนไทยห่างไกล NCD แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภออุทัย จำนวน 11 ตำบล ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยา และสำนักงานสาธารณสุขอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 16 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบาย Healthy ทั่วไทย คนไทยห่างไกล NCD ระหว่างวันที่ 15-17 มกราคม 2568 โดยมีนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดประชุม ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม 2 ชั้น 5 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 22 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่เตรียมความพร้อม สถานที่รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 22 มกราคม 2568 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมสมาชิกและติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหม่อมหลวงยุพดี สิริวัลที่ปรึกษาโครงการ To be Number One นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต นายแพทย์ปรีชาเปรมปรีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 นายแพทย์ศิริศักดิ์ ทิติดิลกรัตน์ รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต แพทย์หญิงมธุรดา สุวรรณโพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญา นางพนาวันจ้างประเสริฐ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสุวรรณี อิ่มอาบ ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์ และนักเรียน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฝ้ารับเสด็จ ณ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบนโยบายและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่โรงพยาบาลท่าเรือ ณ โรงพยาบาลท่าเรือ อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน ช่องอมรินทร์ หนังสือพิมพ์ออนไลน์อรัญนิว สถานีข่าวเคเบิลทีวี HTS News อยุธยาไทม์ อินทรีออนไลน์ ไทย PBS ช่องวัน ช่อง 8 อมรินทร์ BC News New Today หนังสือพิมพ์แนวหน้าเกาะกระแสข่าว Top News Workpoint TNN 24 Daily News ในหัวข้อหมอใหญ่กลุ่มเก่าแนะประชาชนดูแลตนเองและบุตรหลาน เมื่ออาศัยอยู่ในพื้นที่ฝุ่นละออง PM 2.5 ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมแจกหน้ากากอนามัยให้คำแนะนำการดูแลตนเองเมื่ออาศัยอยู่ในพื้นที่ฝุ่นละออง PM 2.5 แก่กลุ่มเสี่ยง พร้อมมอบหน้ากากอนามัยให้แก่อสม.เพื่อแจกให้กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่รพสต.ตำบลมหาราช อำเภอมหาราช ณ รพสต.คลองสะแก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับนายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และคณะนักศึกษาธรรมาภิบาลทางการแพทย์รุ่นที่ 4 ในโอกาสบริจาคเงิน 250,000 บาท ให้โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาลมหาราช อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 27 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาภัย เข้าร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และชี้แจงแนวทางการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมมหาธาตุ อาคาร 1 ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 28 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข PHEOC กรณีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมประชุม ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 28 มกราคม 2568 นายแพทย์ชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมแจกหน้ากากอนามัย ให้คำแนะนำการดูแลตนเอง เมื่ออาศัยอยู่ในพื้นที่ฝุ่นละออง PM 2.5 และแนะนำการจัดเตรียมห้องปลอดฝุ่นในโรงเรียน แก่กลุ่มนักเรียน ครู อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ณ โรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา และโรงเรียนปัณวิทย์ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 6 มกราคม 2568 นายแพทย์ณรงค์ ถวิลนิสา นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนยุทธศาสตร์และการบริหารยุทธศาสตร์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหัวหน้ากลุ่มงาน ผู้ประสานแผน และประเมินผลของหน่วยงาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น 150 คน เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 15 มกราคม 2568 นายแพทย์เสกสรร ชวนาดีเลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังน้อย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานประชุมเครือข่ายพัฒนารูปแบบบริการด้านการแพทย์แผนไทย โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 13 มกราคม 2568 นายนครินทร์ อาจหาญ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยากรจิตอาสาโครงการจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีนายอิทธิ สิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 14 มกราคม 2568 นายสุชาติ ถนอมวราภรณ์ รักษาการเภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานประชุมคณะอนุกรรมการสถานพยาบาลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 3 ปี 2568 โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 24 มกราคม 2568 ร้อยตำรวจเอกหญิงนวรัตน์ ธรรมรัตน์โสพล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ รักษาการนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านบริการทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์กรณีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เขตสุขภาพที่ 4 โดยมีนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 เป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปเป็นข่าวจากโรงพยาบาลเสนาค่ะ วันที่ 7 มกราคม 2568 นายแพทย์ทัชชัยบำรุงสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและระงับอัคคีภัยโรงพยาบาลเสนาประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมศักดิ์ด่านชัยวิจิตรโรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 21 มกราคม 2568 นายแพทย์ชัดชัยบำรุงสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสนา รวมพลังประกาศเจตนารมณ์ การต่อต้านคอร์รัปชัน จุดเปลี่ยนประเทศไทย รวมพลังเพื่อสร้างจุดเปลี่ยน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงพยาบาลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นภาพตลอดเดือนมกราคมนั่นเองค่ะหลายๆอำเภออยากจะส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์เช่นนี้ สามารถส่งตรงหาเราได้ที่ช่องรับส่งข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ส่งตรงหางานประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ภาพของท่านจะถูกเผยแพร่ไปในหลายๆช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกนะคะ Facebook ค่ะ search เลยนะคะเพจแรกค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนเพจที่2นะคะงานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ www.youtube.com นั่นเองค่ะ แล้วก็ search ที่ channel สีสันสาสุขอยุธยาค่ะ ก็จะได้รับชมรายการปัจจุบันและรวมถึงรายการ ย้อนหลังทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ไปติดตามชมกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ